อ้าวตกลงมาถือขี่อ้าวตกลงมาถือ กราบสบายดีท่านผู้ชมเบิร์ดสุภูสุคนนะตอนนี้ก็พบกันอีกแล้ว JamesFuck Ghost อ่ะมื้อนี้เราก็มาในรูปโสมหน้าสดนี่ บ่ต้องหวีผมหลายท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาเฮาบ่หวีเฮาก็รออยู่แล้วนะฮะ ถ้าหวีมันก็รอประมาณนี้เออและมื้อนี้เข้าเรื่องกันเลยเนาะและมื้อนี้เฮาก็สิมาแกล้งน้องโบวีอ่ะอ่ะอ่ะมันบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิแกล้งมันนะนี่ ว่าให้มันได้ยินโลด กูสิแกล้งมึง เออ <laughs> มึงเจอไปไปเบิ่งว่าเฮาสิแกล้งมันแนวใดไปเบิ่งกันเลย ไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เริ่มแผนการสิแกล้งมันเนาะมันบ่ฮู้ดอกนี่มาเข้ากล้องรถนี่อ่ะอ่ะอ่ะไปเบิ่งกันเลย <laughs> หัวหัวใส่กล้องเอออ่ะอ่ะ อ่ะ มายื้ออ้ามันตุกกบนี่ไว้แขน แขนเออเฮ็ดคลิปเออ เบิ่งเบิ่งจับงานใหญ่อ่ะมันจังได้มันตุกกบนี่ นี่จับงาน เออจับได้บ่ เบิ่งเบิ่งมันหนีบมือนี่เบิ่งบ่บ่อันบ่ปาดอกนี่จับจับงานหน่อยก็ได้อ่ะ นี่เฮาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่นี่นี่จับงานนี่ก็ได้ เออจับเบิ่งอาจสิอุ้มไว้เตรียมยื้อเอาตุกกบเด้อบ่วะนี่เห็นบ่อันบ่ปา นี่เบิ่ง จับงานที่เอาที่บ่อื่น นี่เห็นบ่อันบ่ปานะจับแขนรถอันบ่ปา อ้าวตกลงมาถือขี่อ้าวตกลงมาถือขี่อ้า
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดน
โอ้ยเจอแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
อ้าว ถือแกล้งถือแกล้งถือแกล้งอ้า เบิ่งเบิ่ง
หาจีแมว
ยังบ่จบยังบ่จบเห็นบ่ขี้งวนเห็นบ่เบิ่ง เบิ่ง ชีวิตน้องไปแต่ทงนา นี่มึงเจอแล้ว
เดียว
นี่ อ้า อ้า โอเคทุกคนนะเอาอีกหอบที่สองเป็นอะไรเนาะเนาะบิ๊กเบิ้มนี่บอกท่านผู้ชมด้วยแหละ
ตัวน้อยตัวน้อย
ข่อยสามารถเก่งได้สิกดไลค์สิไว้
ตัวน้อย
เออเออเออยืดยืดเอายืดเอาเอาจับจับงามันเลยนี่จับโลดไอ้บ่ป้านี่ไอ้ให้ขึ้นคอเออได้แกดังแกดังโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะจบไว้ซ้ำนี้เนาะสำหรับการแกล้งน้องโบวี่เฮาจนมันจะหายไปไปไปปิดคลิปก่อน
ที่มีเพชร
ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์
เรื่อง
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องช่องไผ
ช่องเฮา
เจฟักกด
เรื่องพักก็
เย้มามาเต้นก่อนปิดคลิปจักหน่อยหนึ่ง one two three มาอาเก็บส่งไม่อยู่
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
อ่ะเต้นเต้นหนึ่งสองสามมาโย
เยี่ยมช่องฮัลโหล
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดน
ทุกคนก่อนสิจบคลิปนี่กะไปเบิ่งหลังซ่องเจมส์ฟากดในหนึ่งเนาะในรายการโบวี่เจมส์ Channel ไปเบิ่งเลย
เยี่ยมชนะ
Zombie Apocalypse.
ถ่ายแล้วนี่นะเฮ็ดหยังแล้วนี่นะ
กันที่ดินเด็ก
มื้อนี้เอฟ ซี สิเบิ่งหยัง เอฟ ซี นี่นะข้อยคิดคลิปบ่ออกนี่นะจะลิ้นหยังเว้ยอย่าเฮ็ดบอกอย่าเฮ็ดใส่อ้ายแล้ว
เนี่ยก็ก็ไม่ได้นี่นังครู
ใส่ <laughs> โอ้ยเปื้อนเบิดแล้วผู้บอกว่าอย่าเฮ็ดใส่อ้ายเอาบ่ เอฟ ซี อ่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งดังหน่อยเนาะนี่นี่นี่ <laughs> มึงแน่เพิ่นบ่ลิ้นขี้ต้มอย่าดึกอย่าดึกมาได้ฮันเดฮันเดสบายดี เอฟ ซี ไว้สบายดีก่อน เอฟ ซี เขามี เอฟ ซี ได้นี่นะ
เจ๊แล้วไม่ได้
บ่
หรอก
บ่ดึกใส่อ้ายได้
เด็กเด็ก
เฮ้อบ่ต้องดึกไปล้างไปแล้วไปอาบน้ำปะให้ เอฟ ซี เบิ่งหำแหน่ให้ เอฟ ซี เบิ่งด่างแหน่ไว้
เอาแพ้น่ะ
เอาเอาเอา